ขอสวัสดีทุกท่านครับ จาก Wang yang resort at กำแพงเพชร Thailand. Gonna show you the view of the resort. ห้องที่ ยี่สิบสาม ครับ ไปดูวิวกันดีกว่า มันอยู่ติดริมแม่น้ำครับ พี่โจดีพี่ ส่งบันไดลิงมา ขึ้นทางไหน ไม่มีบันไดลิงเหรอ อ๋อ อุ๊ย พี่ไปริมน้ำไปทางไหน ครับ ทางนี้เหรอ พามาดูริมน้ำครับ This is Spring River ครับ โอ้อย่างสวยเลย อ๋อ ที่พักน่าจะสวยแน่ เดี๋ยวไปดูที่พักกันดีกว่า นี่ครับ ห้อง ราคาเท่าไหร่พี่นี่
สี่ห้าศูนย์
สี่ร้อยห้าสิบ บาทครับ ก็จะให้ดู มีวิวด้านหลังด้วย โอ๊ย อันนี้ไม่ใช่ห้องวิวครับ เป็นห้องน้ำ โอเค ออกทางไหน เอา พังแล้ว โอ้ย สุดยอดนะครับ นี่ โอ้ สุดยอดเลย เจอกันครับผม ฝากไว้ครับ Wang yang รีสอร์ท โอ้ย แจ่มเลย
รู้เหรอ นี่แปดโมงแล้วไม่พอ รถไปแล้ว
ก็กล้องเริ่มมีปัญหาครับ เมื่อกี้อัดๆอยู่ เอาให้ดูครับ พูดต่อว่าด้านนู้นมีงานก๋วยเตี๋ยว แต่ถ้ามีโอกาสก็ได้ไปกันครับ I just say that that is uh the is like festival noodle festival of Kamphaeng Phet province. All of the famous uh, rest, uh noodle restaurant uh come to sell their noodle on that that place. Now I'm gonna show you my breakfast. เขาให้กินถ้วยเล็กแค่นี้เองเหรอ เป็นข้าวต้มครับ It's like porridge.
เอา
ที่ว่าสิบบาทเหมือนกันนะแก
นี่อะไร พริก ใส่พริก พริกไทยหน่อย พริก pepper ไม่ออก เจริญ กินกับปาท่องโก๋ครับ นี่อะไร
ข้าวต้มแป้งโก
อืม ไม่รู้สูตรไหนก็ไม่รู้
บอกสูตรมั่วไอ้เหี้ย
อืม อืม อร่อยจริงกัน นี่เป็นเบรคฟาสต์ที่ Wang Yang ครับ อืมข้าวต้มอร่อย ออกเค็มๆ a little bit salty tasty. นี่คือปาท่องโก๋ครับ We call it's like Chinese bun. Thai people usually eat with uh, coffee. เมื่อคืนนี้หนักมาก เมาเละเทะ นี่เป็นห้อง สี่ร้อยห้าสิบ บาท This is uh, four hundred fifty baht include breakfast.
อย่าร้อนดิ ขอบคุณครับ